ยายเฒ่าเม้าท์ซีรีส์สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นขอฝากทุกคนช่วยกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ
ทุกคนคะ ได้เห็นภาพกับคลิปโปรโมท ซีรีส์ย้อนยุคโรแมนติกดราม่า Legend of Anle หรือ อันเล่อจ้วน จาก YOUKU กันหรือยัง โอ้ยยั่วมาก พระเอกนะคะ กงจวิ้น นางเอก ตี๋ลี่เร่อปา สวยหล่อเกินจะต้านค่ะ งามหมดจดโดยแท้ทรู ครั้งนี้นะคะ น้องเร่อปาของเราก็จะมารับบทจอมโจรสาวนามกระเดื่องเหลินอันเล่อค่ะ ที่คอยดูแลปกป้องชาวบ้าน แต่แท้ที่จริงแล้วนะคะ อดีตของนางนั้นไม่ธรรมดา เป็นถึงองค์หญิงคู่หมายขององค์รัชทายาทหานเย่ที่รับบทโดยกงจวิ้น แต่ชะตาพลิกผันเมื่อครอบครัวของนางนั้นประสบเคราะห์กรรม เมื่อเกิดการเปลี่ยนแผ่นดินค่ะ ถูกสังหารสิ้นนะคะ มีนางเพียงคนเดียวที่รอดมาได้ โดยการแอบช่วยเหลือของหานเย่นั่นเอง เมื่อทั้งสองกลับมาพบกันอีกครั้ง อันเล่อได้ช่วยเหลือหานเย่ในหลายครั้งหลายครา จนก่อเกิดความประทับใจในกันและกันค่ะ แต่ดูเหมือนหานเย่นะคะ จะไม่รู้ตัวตนที่แท้จริงของนาง จนกระทั่งนางได้ไปเป็นขุนนางในราชสำนักค่ะ มีคนเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่รู้ถึงอดีตของนางเอก นั่นก็คือพระรอง ที่รับบทโดยหลิวอวี่หนิง ขุนนางกรมอาญา เพื่อนรักในวัยเยาว์ของอันเล่อนั่นเอง ก็ต้องมาลุ้นกันละค่ะ ว่าเมื่อนางเอกหวนกลับมาอยู่ในวังวนชั้นในแห่งอำนาจสูงสุดอีกครั้ง นางจะแก้แค้นให้กับครอบครัวหรือไม่ เมื่อพระเอกรู้ความจริงจะเป็นยังไง ทั้งสองจะได้ครองคู่และจบลงในแบบ happy happy หรือไม่ อันเนี้ยใครที่เคยอ่านนิยายมาแล้ว จะช่วยมาเมน spoil ยายที่ใต้คลิปก็ได้นะคะ ข่าวว่าซีรีส์จะ on ในปี 65 ค่ะ ถ้ามีอะไรคืบหน้ายายจะรีบรายงานเลย ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารซีรีส์ใหม่ๆนะคะ บ๊ายบาย